ชาวอเมริกันใช้กระโถนใส่ไวน์และตกแต่งบ้าน ทำเอเชียถึงกับงง ทำเอาถึงกับงงเงิบกันเลยทีเดียว สำหรับบริษัทอเมริกันรายหนึ่งได้ขายสินค้าตกแต่งบ้านแบบโบราณของจีนที่สุดคุ้นตา ชาวเอเชียแย้ง มันไม่ใช่ แต่มันคือกระโถน โดยมีการโพสต์ขายผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ผ่านเว็บ อเมซอน เว็บไซต์ขายของออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในสหรัฐอเมริกา และใส่คำอธิบายว่านี่คือตะกร้าผลไม้จีนแบบดั้งเดิมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นตะกร้าย้อนยุคเลียนแบบการผลิตของยุค หกสิบ การผสมผสานระหว่างสีแดงและสีขาวให้ความรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปในอดีต แน่นอนว่าสิ่งของดังกล่าวทำเอาชาวเอเชียโดยเฉพาะชาวจีนกับชาวไทยถึงกับเงือบไปตามๆกัน เพราะสินค้าดังกล่าวนั้นทราบกันดีว่ามันคือกระโถนบ้วนน้ำลาย ที่ภาษาจีนกลางเรียกฐานหยู หรือคนไทยมักจะเรียกว่ากระโถนปากแต ซึ่งจะเป็นภาชนะปากกว้างสำหรับรองรับสิ่งที่ไม่ต้องการก่อนนำไปทิ้ง เช่นน้ำหมากหรือน้ำปัสสาวะเป็นต้น ทำจากดินเผา ทองเหลือง และเหล็กเคลือบ